ความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่กำลังเกิดขึ้นในมาเลเซียนะคะที่เราต้องจับตามองเช่นเดียวกันนะคะสำหรับประเทศเพื่อนบ้านพรมแดนติดกับไทยทางตอนใต้รัฐบาลของนายกรัฐมนตรีนาจิบราซักจะหมดวาระในเดือนเมษายนปีหน้านะคะช่วงนี้เป็นช่วงของการสังเกตการณ์ทางการเมืองและมีการตั้งข้อสังเกตว่ารัฐบาลมาเลเซียอาจจะกำลังอยู่ในช่วงพิจารณาว่าจะยุบสภาเมื่อไหร่เพื่อที่จะจัดการเลือกตั้งเร็วๆนี้ค่ะองค์กรว่าด้วยการสื่อสารมวลชนที่เป็นอิสระบอกว่าจากนี้ไปจะตรวจสอบการทำงานของสื่อมวลชนในมาเลเซียก่อนการเลือกตั้งครั้งที่ สิบสาม ด้วยติดตามรายงานจากคุณเสริมสุขกสิติประดิษฐ์ค่ะ
การเคลื่อนไหวช่วงปลายเดือนเมษายน ของแนวร่วมเพื่อการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์และยุติธรรม หรือ Coalition for Clean and Fair Elections ที่รู้จักในภาษามาเลว่าเบอร์ซิ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากพรรคการเมืองฝ่ายค้าน ถือเป็นการเคลื่อนไหวทางการเมืองครั้งสำคัญ เรียกร้องให้รัฐบาลปฏิรูปทางการเมืองและสื่อสารมวลชน ยุติการทุจริตคอร์รัปชัน พร้อมเสนอให้เพิ่มเวลาในการหาเสียงเลือกตั้ง จาก เจ็ด วันเป็น ยี่สิบเอ็ด วัน การเคลื่อนไหวของเบอร์ซิรวมถึงภาคประชาสังคมในมาเล และพรรคการเมืองฝ่ายค้าน เป็นส่วนหนึ่งของแรงกดดันที่หลายฝ่ายเชื่อว่า จะนำไปสู่การยุบสภาในเร็ววันนี้ ของนายกรัฐมนตรีนาจีบราซัก ประธานพรรคอัมโน จากความไม่แน่นอนของสถานการณ์ทางการเมือง ทำให้ศูนย์กลางสื่อมวลชนอิสระหรือ ซี ไอ เจ องค์กรติดตามการทำงานของสื่อมวลชนในมาเล ได้ผลักดันโครงการเกาะติดการทำงานของสื่อในการเลือกตั้งทั่วไปครั้งที่ สิบสาม เฝ้ามองการทำหน้าที่ของสื่อสิ่งพิมพ์ วิทยุ และโทรทัศน์ในมาเล จาก ยี่สิบเก้า สำนักข่าวใน สี่ ภาษาหลัก มาเล จีน อังกฤษ และอินเดีย
Media in Malaysia has gone through uh, quite a few changes. Um, the normal thing that you hear people say is that media is not fair, especially to opposition parties.
ผู้อำนวยการ ซี ไอเจ ได้ กล่าวถึงสื่อมาเลในช่วงที่ผ่านมา
We'd like to see how uh, the coverage uh, is actually.
ว่าได้ผ่านการ เปลี่ยนแปลง ในบางเรื่อง แต่มักจะได้ยินคนมาเลต่อว่าถึงการทำงาน
Does that match uh, people's perception uh, that they're not doing their role?
ของสื่อ ที่ไม่ให้ความเป็น ธรรมกับฝ่ายค้าน
How does it match uh, the pledge that was given by the National Union of Journalists,
การเฝ้า ติดตามการทำงานของ สื่อ จะทำให้ เกิดความเข้าใจว่าสื่อมาเล ได้ทำหน้าที่ในการ
just uh, you know,
รายงานข่าวสาร
in a, a resolution,
อย่างที่ผู้คนในสังคมตั้งข้อสงสัยไว้หรือไม่
the N U J did a resolution early this year um, to for them to provide fair coverage.
ศาสตราจารย์ซาฮาโลมเนน จากมหาวิทยาลัยนอตติงแฮมวิทยาเขตมาเลเซีย ซึ่งร่วมผลักดันโครงการกับ ซี ไอ เจ เห็นว่า การเฝ้ามองการทำงานของสื่อมาเลในช่วงก่อนการเลือกตั้ง จะเป็นประโยชน์กับสังคมมาเลโดยรวม
We are building on our monitoring work and we're expanding it as well.
เพื่อการ ปฏิรูปสื่อในอนาคต
In the context of Malaysia, uh, much of the media, uh, broadcasting, um, and, and the press are, are owned and controlled by particular uh, groups in society.
ศาสตราจารย์ซาโลมเนนเห็นว่า
There's a very strong link
สื่อมวลชนส่วนใหญ่ของมาเล
uh, in many ways between political parties and media ownership.
ทั้งสื่อสิ่งพิมพ์ วิทยุ โทรทัศน์
Yeah?
ถูก ควบคุมโดยกลุ่มคนที่มีอิทธิพลใน
So, for example, one of the top newspapers here, English language newspapers, is effectively owned by
สังคม ซึ่งมีสาย สัมพันธ์ที่แนบแน่น กับพรรคการเมือง
one political party.
หนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษที่ทรงอิทธิพล
Yeah? So, uh, given that kind of situation where there is no uh, economic freedom as such, uh,
ก็อยู่ใต้การควบคุม ของพรรคการเมือง จะเห็นได้ว่าสื่อมวลชนในมาเล มีเสรีภาพที่ค่อนข้างถูก
many of these newspapers tend to be very, very uh,
จำกัด และคาดหวังว่าการศึกษาวิจัยของ ซี ไอเจในครั้ง
subservient, very, very,
นี้
very, very quiet as far as uh,
จะเป็น ประโยชน์ต่อสังคมมาเลโดย รวม
certain issues are concerned. There's very little
During this period uh, where there's a lot of um, pressure on journalists, on political parties, on politicians, et cetera.
ผู้อำนวยการซี ไอ เจ เห็นว่า ช่วงก่อนการเลือกตั้ง
You know, the fact that media needs to play its role
เป็นช่วงที่มีแรง กดดันอย่างมากต่อสื่อมวลชน
uh, to provide information that's accurate,
ต่อพรรคการเมืองและนักการเมือง
uh, to um, you know, present data to the public.
ในสถานการณ์เช่น นี้ สื่อต้องทำหน้าที่ในการให้ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องต่อสาธารณชน
That's why it's important. People need to have
ซึ่งเป็นสิ่งที่มี ความสำคัญอย่าง
really good media that does its job
มาก หากสื่อทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์
during the elections.
สตีเวนแกน บรรณาธิการบริหารของมาเลเซียกินนี่ สื่อออนไลน์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในมาเลเซียเห็นว่าการเคลื่อนไหวกดดันทางการเมืองของเบอร์ซิตลอดช่วงที่ผ่านมา มีส่วนสำคัญช่วยทำความเข้าใจกับคนมาเล ต่อการทำงานของรัฐบาลในหลายด้าน และเห็นว่าความนิยมในตัวอันวาอิบราฮิมผู้นำฝ่ายค้าน จะเป็นอีกปัจจัยสำคัญที่ทำให้ฝ่ายค้าน สามารถรักษาจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ได้ไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามของจำนวนสสทั้งหมดในรัฐสภา ซึ่งจะป้องกันไม่ให้พรรคอัมโน ผลักดันแก้ไขรัฐธรรมนูญตามที่ต้องการได้ เสริมสุขกสิทธิประดิษฐ์ thaipbs รายงาน